เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันแล้วมาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาที่ซุปตาสาวอย่างแอนทองประสมกันก่อนเลยนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้แหวนมั่นคืนมาแล้ว หลังถูกโจรเนี่ยขโมยทรัพย์สินไปกว่า 20 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ เมื่อนางเอกซุปตาแอนทองประสมออกมาเปิดใจเรื่องคดีความ หลังถูกคนใกล้ตัวขโมยทรัพย์สินในคอนโดไปกว่า 20 ล้านบาทนะคะล่าสุดสาวแอนก็ออกมาเปิดใจค่ะว่า ตอนนี้ได้ของคืนมาบางส่วน แต่ที่ดีใจที่สุดก็คือได้ของมั่นคืนนะคะ ส่วนที่เหลือก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ
เป็นปีที่แบบมีคนบอกว่า 45 คือปีชงมันชงจริงนะยังตามของอยู่เลย <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปเจอทนายอีก เพราะมันต้องมีการฟ้องร้องกันแล้ว ได้คืนมาเป็นบางส่วนที่เจรจาได้ อันนั้นเอาคืนมาแล้วค่ะ อันนั้นต้องเอามาก่อนเป็นอันแรกเลย
และในวันคล้ายวันเกิดครบ 46 กะรัตเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ สาวแอนก็แฮปปี้ที่เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมฉลอง ส่วนหวานใจอย่างเอธินพันธ์ปีนี้ไม่ได้มีของขวัญแล้วก็ไม่ได้อวยพรอะไรด้วยค่ะ แต่ว่าแอนก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนกันค่ะ